สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำคัพเค้กช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่าใกล้จะถึงวันฮาโลวีนแล้วนะคะ เราจะทำคัพเค้กแบบธรรมดาไม่ได้เลยนะคะ ไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นด้วยการร่อนแป้งเค้กกันก่อนเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีแป้งเค้กเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ นี่นะคะเกลือนะคะนำลงไปร่อนผสมกันเลยนะคะแล้วก็จะมีนี่ค่ะ ผงฟูนะคะ แล้วก็ตามด้วย ผงโกโก้ค่ะ ร่อนรวมกันเลยนะคะ โอเค ได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักเอาไว้ก่อนค่ะ มาต่อกันในขั้นตอนของการตีเนยสดนะคะ ตอนนี้นะคะแอนก็จะมีเนยสดจืดนะคะ อยู่ในโถผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มตี นะคะ ให้กระจายตัวนะคะ พอเราตีจนเนยเนี่ยมีลักษณะ กระจายตัวเป็นเนื้อครีมแบบนี้แล้วนะคุณผู้ชม เราก็จะปาดโถนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่ม speed ให้แรงขึ้นนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็จะปาดโถก่อนนะคะ เสร็จแล้วจะเพิ่ม speed ให้ตีให้แรงขึ้นนะคะ ไปอยู่ที่ประมาณ speed 7 หรือ 8 เลยนะคะ ใช้เวลาตีประมาณ 2 นาที โอเค ตีเนยครบเวลานะคะ ปาดโถอีกนะคะ เราจะปาดโถบ่อยๆ มากๆเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าเค้กเนยเป็นอะไรที่เราต้องใส่ใจมากๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องเนื้อเค้กเรื่องความสวยงามอะไรต่างๆ ก็ นั่นแหละค่ะ ตีๆนะคะ เทๆ โยนโครมเข้าอบไปเลยนะคะ อร่อยเหมือนกัน แต่ถ้าเรา ใส่ใจนะคะ เพิ่มให้ทำให้เขาสวยงามขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเพิ่มมูลค่าทางการตลาดได้นะ สามารถตั้งราคาขายสูงๆได้นะ ถ้าเราทำออกมาสวยงามนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ปาดโถเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้แอนจะทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปครึ่งเดียวก่อน แล้วก็ตี 2 นาทีนะคะ ครบ 2 นาทีเดี๋ยวเราตีเทน้ำตาลลงไปอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ตีครบ 2 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปัดโถผสมนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งลงไปนะคะสำหรับน้ำตาลทราย คราวนี้ก็ตีอีก 2 นาทีค่ะ สปีดสูงเลยนะคะ โอเค ตอนนี้ปาดโถผสมนะคะ ครบ 2 นาทีแล้ว ได้แบบนี้แล้วนะคะ เอ็นจะใส่ ไอซิ่งลงไปผสมนะ คุณผู้ชมใส่ลงไปทีเดียวเลยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วจะ ตีต่อนะคะด้วยสปีดต่ำให้พอเข้ากัน โอเค พอเข้ากันประมาณหนึ่งนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคุณผู้ชม แอนจะนำเอานี่ค่ะ SP นะคะ นี่นะคะ ปาดลงไปเลย ป๊าบเขาให้ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แอนจะตีต่อด้วยความเร็วสูงนะคะ 1 นาที โอเค ครบ 1 นาทีแล้วปาดชามผสมนะคะ ปาดโถผสมเลย ปาดโถผสมแล้วตีต่ออีก 1 นาทีค่ะ ครบ 1 นาทีแล้วปาดโถผสมนะคะ ปาดโถผสมเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ส่วนของแป้งลงไปนะคะ แป้งเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะ สลับกับส่วนของไข่นะคุณผู้ชม ใส่แป้งส่วนที่ 1 ลงไปก่อนนะคะ ตีผสมให้เข้ากันด้วยสปีดต่ำ พอเข้ากันแล้วแบบนี้นะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ ไข่ไก่เราจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนค่ะ ตีผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่อยใส่แป้งส่วนต่อไปลงไปนะคะ โอเค ปาดโถผสมค่ะ ปาดโถผสมแล้วนะคะ ก็ใส่ส่วนผสมแป้งนะคะ ส่วนที่ 2 ลงไป ตีผสมให้เข้ากันด้วยสปีดต่ำค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมของไข่ไก่ส่วนที่ 2 ลงไป ตีผสมให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วแบบนี้นะคะ ปาดโถผสมค่ะ ปาดก่อนที่จะเพิ่มส่วนผสมลงไปทุกครั้งนะคะ ใส่ส่วนผสมแป้งส่วนที่ 3 ลงไปค่ะ ตีผสมให้เข้ากันด้วยสปีดต่ำเช่นเคย พอเข้ากันแล้วนะคะ ใส่ไข่ไก่ส่วนสุดท้ายลงไปค่ะ เพิ่มสปีดได้นะคะ ช่วงนี้ไปที่สปีดกลางค่ะ เข้ากันแล้วหยุดนะคะ ปาดโถผสมค่ะ ปาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งส่วนสุดท้ายลงไปค่ะ โอเค ตีด้วยสปีดต่ำค่ะ โอเค ตีจนส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะปาดโถผสมอีกครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะใช้สปีดต่ำนะคะ ต่ำสุดเลยนะคะ ตีประมาณ 3 นาทีค่ะ โอเค ครบเวลา 3 นาทีแล้วนะคะ ปาดโถผสมค่ะ ปาดชามผสมเรียบร้อยนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใส่นี่ลงไปแล้ว อันนี้ก็คือนมข้นจืดนะคุณผู้ชม ใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใช้สปีดต่ำแล้วก็ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะ เปิดสปีดต่ำแล้วค่อยๆเทลงไป หลังจากเทลงไปหมดแล้วนะคะ หยุดเครื่องปาดโถก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะ ตีด้วยสปีดต่ำสุดอีก 3 นาทีค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ตีไล่ฟองอากาศนะคะ ครั้งสุดท้ายครบจบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะนำออกมาใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ลักษณะของเนื้อ batter นะ เนื้อเค้กก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่นะ สวยงามมากนะคะ โอเค สำหรับพิมพ์เค้กนะคะ พิมพ์คัพเค้กอันนี้ก็ได้เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แอนใช้พิมพ์ซิลิโคนนะ ใครมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นไปก็แล้วกันนะ แต่ว่าวันนี้แอนมีพิมพ์ซิลิโคนแบบนี้นะ ก็จะใช้แบบนี้เลยนะคุณผู้ชม เอาละ เราก็จะมาเท batter ลงไป ประมาณครึ่งพิมพ์นะคะ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ แอนก็จะนำเข้าอบเลยค่ะ ออกจากเตามาแล้วนะคะคุณผู้ชมทั้ง2อันเลยนะ เราจะนับ 1 ถึง 10 แล้วค่อยคว่ำน้องนะสำหรับ ส่วนของถาดรองก่อนที่เราจะพลิกนะแอนเอาผ้ามาปูนะ แล้วก็เอากระดาษไขมาวางนะคะ เพื่อที่เวลาเราพักให้เย็นเนี่ยเขาจะได้มีลายไม่มีลายตะแกรงนะคะ ที่เราพักเนี่ยอยู่ตรงหน้าของขนมนะ โอเค พลิกเลย 1 2 3 1 2 3 ลุ้นอย่างบอกไม่ถูก นี่นะคะ โอเค ได้แบบนี้แล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนของการตีอิตาเลียนเมอแรงนะคะ เราจะเตรียมน้ำตาลใส่ลงไปในหม้อแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาตั้งไฟค่ะ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเทอร์โมมิเตอร์วัดความร้อนวัดอุณหภูมิแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมต้องมีด้วยนะคะ เพราะว่าสำคัญมากๆนะคะ เริ่มเปิดไฟเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตั้งไฟไว้แบบนี้เลยนะคะ เทน้ำลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้นะคะ จนกว่าเราจะได้อุณหภูมิที่ต้องการโดยที่ไม่ใช้การคนเลยนะคะ ก็คือเราจะไม่คนเลยนะ ทิ้งไว้จนกว่าจะได้อุณหภูมิที่ 118 องศาค่ะ มาที่ส่วนของโถผสมกันบ้างนะคะ ตอนนี้แอนเตรียมไข่ขาวเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในระหว่างที่เรารออุณหภูมิของน้ำตาลที่เรากำลังต้มอยู่เนี่ย เราก็จะมาตีไข่ขาวกับน้ำตาลทรายกันเลยนะคะ เทน้ำตาลทรายลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มตีเลยค่ะ ตีด้วย speed สูงนะคะ แอนใช้ speed ประมาณ speed 8 นะคะ สำหรับเครื่อง KitchenAid ค่ะ ก็ตีให้ขึ้นฟูเลยนะคะ แล้วก็คอยวัดอุณหภูมินะคะ ในส่วนของน้ำเชื่อมอยู่ด้วยนะคะ ถ้าถึง 118 องศาเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะนำมาผสมกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำเชื่อมของเรานี่ก็ได้ที่แล้วนะ 118 องศาเซลเซียสนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยเทลงไปเลยนะคะ ใช่แล้วนะคะ คุณผู้ชม เราจะเทน้ำเชื่อมร้อนๆลงไปตีเลยนะคะ ค่อยๆเทลงไปเป็นสายนะคะ ใช้สปีดสูงสุดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะวัดอุณหภูมิในโถตีนะคะ ไม่ให้ไข่ขาวของเราเนี่ยมีอุณหภูมิเกิน 47 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วถึงค่อยใส่เนยลงไปนะคะ ตอนนี้ก็จะตีไปก่อนนะคุณผู้ชม ตีจนกว่าอุณหภูมิเขาเนี่ยจะลดลงมาอยู่ที่ 47 องศาเซลเซียสนะคะ วัดหลายๆจุดนะคุณผู้ชม วัดหลายๆจุดเลย จะได้ค่าที่ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็คือเนี่ยไม่เกิน 47 องศาเซลเซียสแล้วแบบนี้นะคะ เราจะใส่เนยสดลงไปค่ะ สำหรับเนยสดที่เราจะใส่ลงไปนะ แอนได้เตรียมสไลด์บางเอาไว้แล้วนะคะ เป็นชิ้นๆ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ เนยสดสไลด์บางนะคะ ก็จะค่อยๆใส่ลงไปนะคะ คุณผู้ชมทยอยใส่ลงไปเลย เพราะว่าถ้าใส่ลงไปโครมเดียวเนี่ย เครื่องจะทำงานหนักนะคะ ค่อยๆใส่ลงไป เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ไข่ขาวที่เราตีฟูๆไว้เมื่อกี้เนี่ยมันจะเหลวลงไปนะคะแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวเราตีไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะกลับขึ้นฟูขาวขึ้นมานะคะเหมือนบัตเตอร์ครีมที่เราคุ้นเคยกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยยังไม่ต้องตกใจนะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่เราใส่ไข่ขาวไปประมาณ5นาทีนะคะไข่ขาวที่เราเห็นว่าเหลวลงไปเมื่อกี้นี้เนี่ยก็จะเริ่ม หนืดนะคะเริ่มรวมตัวกันเป็นเนื้อครีมนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ก็คือตีต่อไปเรื่อยๆจนกว่าบัตเตอร์ครีมที่ได้นะคะจะขึ้นฟูขาวเลยนะคะ เอาละค่ะหลังจากที่ตอนนี้นะคะเราตีไปได้ประมาณ15นาทีนะคะเนื้อของบัตเตอร์ครีมที่ได้นะคะก็จะขึ้นฟูขาวแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม นี่นะคะ นี่นะคะขาวแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะตีตัดฟองอากาศนะคะด้วย speed ต่ำนะคะอีกประมาณ1นาทีนะคะเสร็จแล้วก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ โอเค ตัดฟองอากาศครบ1นาทีแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนำออกมาจากเครื่องได้เลยนะคะ นี่นะคะเนื้อบัตเตอร์ครีมที่ได้นะคะก็จะเนียนๆแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมก็จะได้บัตเตอร์ครีมแบบที่ไม่จำเป็นต้องผสมกับเนยขาวเลยนะคะนี่นะคะเนื้อบัตเตอร์ครีมเนี่ยเนียนแบบนี้เลยนะคะตอนนี้เราก็สามารถที่จะนำไปผสมสีนะคะแล้วก็จะนำไปตกแต่งเค้กได้เลยนะคะ เอาละตอนนี้แอนแบ่งบัตเตอร์ครีมออกมาส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็จะนำมา ผสมกับสีเจลนะคะวันนี้แอนใช้สีเจลเป็นสีแดงนะ จริงๆแล้วถ้าอยากได้สีเข้มนะสีเจลเนี่ยเราต้องผสมแล้วก็เอาทิ้งไว้ในตู้เย็นสักคืนหนึ่งนะคะ มันก็จะสีเข้มขึ้นนะคุณผู้ชมถ้าเรารีบเนี่ยมันก็จะประมาณมันก็ไม่แดงมากนะคุณผู้ชมมันก็จะชมพูชมพูนะ เนี่ยถ้าเราอยากได้สีเข้มสีชัดนะคะ เราผสมแล้วนะคะเราก็ทิ้งไว้ในตู้เย็นนะอันนี้ก็คือเพิ่มลงไปอีกนะแอนจะเพิ่มลงไปอีกเอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะแอนจะทำการบ่มสีนะคะก็คือจะปิดแรปนะคะแล้วก็นำไปพักในตู้เย็นอีก1ชั่วโมงนะคะแล้วเราจะได้สีที่เข้มขึ้นนะคะในระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปทำไอซิ่งกันค่ะเอาละตอนนี้นะคะ ในถ้วยนี้ก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งอยู่นะคุณผู้ชมแอนจะทำการผสมน้ำตาลไอซิ่งนะคะกับนมข้นจืด1ช้อนโต๊ะนะคะ โอเคเราค่อยๆผสมนะคุณผู้ชมถ้ามันหนืดมากเกินไปค่อยใส่เพิ่มนะคะ เอาให้ได้ความ ข้นเหนียวตามที่เราต้องการเลยนะคะแอนอยากได้แบบ ข้นแต่ว่าไหลๆลงมาหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะถ้วยหนึ่งอันก็จะไว้แบบนี้เลยไม่ผสมสีอะไรนะคะแล้วก็อีกอันนึงอันนี้นะ เดี๋ยวแอนจะนำมาผสมกับสีดำนะ ค่อยๆใส่นะคะคุณผู้ชม ถ้าเราได้สีที่เราต้องการแล้วเราก็พอเลยนะ นี่นะ ก็จะได้สีเทาๆดำๆประมาณนี้นะคุณผู้ชม ได้แบบนี้ก็คือโอเคแล้วนะ นี่นะคะ เอาละหลังจากที่เราพักในตู้เย็นนะคะ สีน้องก็จะเข้มขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็จะนำมาตักเลยนะ ตักแล้วก็เอาใส่ถุงบีบเลยนะคะคุณผู้ชม ทีนี้นะคะเราก็จะมาประกอบร่างกันเลยนะคะ แอนก็จะตัดปลายถุงบีบของไอซิ่งที่เราเตรียมเอาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม แอนก็จะบีบลงไปนะคะตามขอบ โอเค เสร็จแล้วนะคะก็หยดไอซิ่งสีดำลงไปนะคะ เป็นจุดๆนะคุณผู้ชม พอหยดไอซิ่งลงไปเสร็จแล้วนะคะ นี่แอนจะมาแกะนี่นะคะ อันนี้เป็นเจลลี่ลูกตาคุณผู้ชม มันเป็นเหมือนเป็นเยลลี่อ่ะคุณผู้ชมเนี่ย มันก็จะแบบ เยลลี่เด้งๆอ่ะ เนี่ยนะคะ บัตเตอร์ครีมวันนี้แอนใช้หัวบีบเป็นลักษณะแบบนี้นะคุณผู้ชม เห็นชัดไหมเอ่ย น้องจะออกมาเป็นวงนะ เดี๋ยวจะบีบให้ดูอันนึงก่อน นี่นะคุณผู้ชม น้องจะออกมาเป็นวงแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราทำยังไง นี่แหละคุณผู้ชม แกะน้องลูกตาออกมา ก็วางลงไป โอ้โห น่ากลัวมากอะ นี่นะคะ นี่ นี่ นี่นะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม น่ากลัวมาก <laughs> ก็เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับน้องคัพเค้กนะทำมาจากบัตเตอร์เค้กช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีสูตรบัตเตอร์ครีมนำมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ รวมไปถึงน้องลูกตาน่ารักน่ารักนะคะ เป็นไอเดียทำคัพเค้กนะคะ ให้เด็กๆในช่วงฮาโลวีนนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสูตรขนมจาก AnnMade นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับ AnnMade ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ